เอ่อจากที่มีคำถามของหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามว่าไอ้ตัวเลขเนี้ยคืออะไรนะครับนะแล้วเราควรจะเลือกน้ำมันเครื่องยังไงอันไหนคือเบนซินอันไหนคือดีเซลนะครับนะอันดับแรกนะครับ ขอในคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวถึงตัวนี้ก่อนนะครับนะ สิบ ดับเบิลยู ขีดสี่สิบ นี่คืออะไรนะครับไอ้พวกนี้คงคงจะไม่มีปัญหาอะไร Synthetic Technology อะไรพวกนี้นะ Motor Oil อะไรพวกนี้นะ ที่จะที่จะพูดให้ฟังก็คือว่าตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับตัวเลขนี้วิธีการเลือกนะครับ ว่าเราควรเลือกยังไงนะมันเครื่องนะครับนะซึ่งมีหลาย ๆ ท่านนะครับ ถามมาว่าเอ่อไอตัวเลขที่เขียนไว้บนน้ำมันเครื่อง เช่นยกตัวอย่างเช่น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับ มันหมายความว่าอะไรนะครับ และมันแตกต่างกันยังไงนะครับนะเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะ เราเริ่มต้นกันที่เบอร์ก่อนนะครับ เบอร์ของน้ำมันเครื่อง เบอร์เบอร์ของน้ำมันเครื่องคือตรงไหนนะครับ เบอร์ของน้ำมันเครื่องคือตัวที่อยู่หลัง W นะครับ ที่ว่าขีดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เบอร์ของน้ำมันเครื่องคือ สามสิบ นะครับนะยิ่งเบอร์เบอร์ยิ่งมากนะครับ ยิ่งหนืดนะครับ เบอร์น้อยก็หนืดน้อยนะครับนะแล้วก็ไอการทดสอบเนี่ยมาตรฐานก็มีหลาย ๆ ตัวนะครับที่ที่มีประมาณน่าจะ สี่ห้า ตัวนะครับที่ที่ว่าเป็นมาตรฐานไว้ทดสอบอยู่นะครับนะแต่ส่วนใหญ่จะใช้ เอส เอ อี นะครับนะก็ยกตัวอย่างเช่น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อะไรเงี้ยนะฮะเบอร์ สามสิบ นะครับณณไอการทดสอบเนี่ยเขาบอกว่าเขาทดสอบที่ณอุณหภูมิความหนืดที่ณอุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนะครับนะก็คือว่าถ้ามันร้อนร้อยองศาเซลเซียสเนี่ยไอความหนืดมันยังคงที่อยู่นะครับถ้าเนาะถ้าเกิดว่าเลยนี้ไปอาจจะเปลี่ยนแปลงสถานะนะฮะอันนี้อันนี้เราก็ว่ากันไปเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือว่าไอตัวที่อยู่หน้า W นะครับยกตัวอย่างเช่นเอ่อ สิบ ดับเบิลยู อะไรเงี้ย สิบ ดับเบิลยู ขีดสี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับไอตัว สิบ ดับเบิลยู อะครับหมายความว่าอะไรนะครับ เรามาดูกันนะครับไอตัว สิบ ดับเบิลยู เนี่ยมันคือค่าคงค่าความหนืดนะครับ เอาใหม่นะครับไอตัว W นี้นะครับมันหมายถึงว่าค่าการเป็นไขณอุณหภูมิติดลบนะครับ ก็คือคือค่าในทางลบของมันนะครับไอค่าเมื่อกี้คือค่าความหนืดในทางบวกนะครับไอ W เนี่ยก็คือว่าสมมุติว่าอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเรายกตัวอย่างเช่น ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ มันก็จะหมายความว่ามันสามารถคงความข้นและใสอยู่ได้นะครับณอุณหภูมิลบสามสิบองศามากกว่าลบสามสิบองศา นะครับก็คือว่ามันเลยลบลบสามสิบองศาไปแล้วเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะ นะครับ แล้วก็ตัวอย่างต่อไปนะครับ ห้า ดับเบิลยู นะครับ ห้า ดับเบิลยู นี่หมายความว่าไง ห้า ดับเบิลยู เนี่ยหมายความว่านะครับสามารถคงความข้นใสอยู่ได้นะอุณหภูมิที่ลบสามสิบองศา นะครับโดยที่มันจะไม่เป็นไขนะครับแต่ถ้าเลยลบสามสิบองศาไปอาจจะเป็นไข นะครับ แล้วก็ สิบ ดับเบิลยู เนี่ยนะครับ สิบ ดับเบิลยู ก็เหมือนกันครับคงความข้นใส นะอยู่ได้ถึงอุณหภูมิที่ลบสี่สิบไอ้ลบยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับโดยที่มันยังไม่เป็นไข นะครับ นะแล้วก็ สิบห้า ดับเบิลยู นะครับที่เราเจอกันบ่อยๆนะครับสิบห้า สิบ ดับเบิลยู อะไรพวกนี้เราเจอบ่อย สิบ สิบห้า ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ สิบห้า ดับเบิลยู นะครับสามารถคงความข้นใสอยู่ได้ที่อุณหภูมิติดลบสิบองศานะครับโดยที่มันยังไม่เป็นไขนะครับถ้าเลยสิบเลยเลยลบสิบองศาก็จะเริ่มเป็นไข นะครับนะแล้วก็ ยี่สิบ ดับเบิลยู นะครับสามารถคงความข้นใสอยู่ได้แค่ศูนย์องศาเซลเซียสนะครับโดยโดยที่มันไม่เป็นไขก็คือถ้า สมมุติว่าเราน้ำมันเนี้ยไปใช้งานในที่ที่อุณหภูมิติดลบเงี้ยติดลบสักสิบองศาแล้วเราดันไปใส่น้ำมันเครื่อง ยี่สิบ ดับเบิลยู อะไรเงี้ยนะ มันก็จะกลายเป็นไขขึ้นมาทันทีนะครับน้ำมันเครื่องจะเสื่อมสมรรถภาพลงไปนะ ไอตัว W นี่ก็คือไอนี่แหละครับ winter แหละครับ winter ก็ไอฤดูหนาวนะฮะ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเรื่องการอ่านนิดนึง นะครับให้ดูสักตัวหนึ่งตัวอย่างนะครับ นะ เอ่อเอาตัวอย่างเอาตัวอย่างนี้นะครับเป็น เอ็น จี วี นะครับ เอส เอ อี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับมันหมายความว่าอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ เอส เอ อี สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ เนี่ยนะครับก็หมายความว่าใช้มาตรฐานของ เอส เอ อี นะครับสถาบัน เอส เอ อี นะครับเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบ นะครับ แล้วก็คงความข้นใสอยู่ที่ระดับ สิบ ดับเบิลยู นั่นก็คือว่า ทนได้ถึงลบยี่สิบองศาเซลเซียสนะครับโดยที่มันจะไม่เป็นไขนะครับนะสำหรับตัวเลขตรงนี้ก็จะบอกตรงนี้ซึ่งมันมีผลยังไงกับกับเรานะครับ แต่ก็คือว่ามีคำถามถามว่า ถ้าสมมุติว่าต้องเลือกต้องการน้ำมันที่หนืดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับจะต้องทำยังไงแล้วแล้วเมื่อไหร่จึงจะต้องใช้น้ำมันหนืดนะไอ้น้ำมันหนืดเนี่ยหมายความว่าสมมุติว่าถ้า เคยได้ยินช่างสมัยก่อนๆนะครับก็แนะนำว่าถ้าสมมุติว่ามีซีลมีอะไรรั่วนะครับในจุดที่ว่า ไม่คุ้มที่จะถอดเปลี่ยนนะนะเขาก็บอกให้ปรับน้ำมันให้หนืดขึ้นนะครับมันมันก็ช่วยได้นะระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ทั้งหมด นะมันยังไงก็ มันไม่รั่วตรงนี้จริงแต่ว่าไอการทำงานอื่นมันก็จะสัมพันธ์กันไปนะครับเช่นเราใช้เบอร์หนืดมากเกินไปไอระหว่างที่มันจะขึ้นไปเลี้ยงอุปกรณ์ชิ้นอื่นนะครับ มันจะหนืดตามไปด้วยนะครับ นะซึ่งอันเนี้ยแนะนำว่าถ้าอุปกรณ์ส่วนไหนที่สามารถเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนซ่อมได้ระหว่างที่มันรั่วนะครับก็ ก็เปลี่ยนซะดีกว่าที่จะเลือกใช้น้ำมันที่หนืดขึ้น นะครับ ดูถ้ามันจะคุ้มกว่า ครับสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้นะครับ คงได้ประโยชน์ไปบ้างนะครับสำหรับเรื่องการเลือกน้ำมันเครื่องนะครับ การอ่าน นะฮะการอ่านค่าตัวเลขพวกนี้นะครับ นะว่ามันคืออะไรนะครับ ที่หลาย ๆ คนยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะฮะ บาเขาว่าให้เติมอะไรเราก็เติมมันกันมาอย่างนั้นนะฮะโดยที่บางทีเราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร นะครับ หวังว่าคงได้ประโยชน์ไปนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แจ้งเตือนด้วยนะครับ ว่ามีมีข้อมูลอะไรลงใหม่ นะครับ จะคอยอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ